สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะกลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะวันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิปพยากรณ์ฉบับสั้นนะคะในหัวข้อที่ว่าเขารู้สึกยังไงกับรูปที่คุณโพสต์ลงบนโซเชียลมีเดียนะคะมีคนคอมเมนต์มาเคก็เลยน่าสนใจดีเลยเอามาทำนะคะก็นี่เลยมีตัวเลือกให้เลือกเป็นการ์ด4ใบตัวแทนไพ่4กองนะคะกองที่1จะเริ่มจากซ้ายมือเค้กเสมอนะ1 2 3 4เลือกได้เลยค่ะ มาดูกันซิว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับโพสต์ของคุณบนโซเชียลมีเดียนะคะเดี๋ยวเราเริ่มเลยกันเพื่อที่เลือกการ์ดใบนี้หรือคนที่เลือกกองที่1นั่นเองนะคะ โอเคคุณหรือเขาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกหรือคน ลัคนาราศีสิงห์ก็ได้นะคะตัวเขาเนี่ยรู้สึกว่า บนโลกโซเชียลอะค่ะคุณดูสดใสดูร่าเริงนะคะแล้วก็ดูยิ้มแย้มแจ่มใส ค่อนข้างจะแตกต่างจากความจริงในความเป็นจริงตัวคุณเองอาจจะเป็นคนไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยพูดหรือว่ามีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้เครียดไม่ค่อยแสดงออกเรื่องของความสุขอะค่ะแต่บนโซเชียลอะภาพลักษณ์คุณดีมากแล้วก็รูปคุณน่ารักมากนะคะดูมีเสน่ห์มากนั่นเองนะคะประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ โอเค ต่อมานะคะคนที่เลือกกองที่2หรือคนที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับภาพบนโซเชียลมีเดียของคุณเฮ้ยเขารู้สึกว่า คุณโพสต์ชอบโพสต์รูปเซ็กซี่หรือเปล่าเพราะถ้าโพสต์รูปเซ็กซี่หรือมีการโพสต์รูปอะไรก็ตามแล้วมีคนไปคอมเมนต์แล้วคุณไปกดรูปหัวใจกดตอบคนอื่นว่าขอบคุณนะคะแล้วก็กดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่โอเคนะคะเขารู้สึกว่าไม่ใช่ว่าไม่ชอบรูปคุณแต่ไม่อยากให้คุณโพสต์รูปอะ ไม่อยากให้คุณโพสต์รูปเซ็กซี่ไม่อยากให้คุณโพสต์รูปอะไรที่มันเหมือน สามารถให้คุณไปคุยกับคนอื่นได้อะเขาไม่โอเคเขารู้สึกหึงแล้วก็หวง ไม่อยากให้คุณโพสต์รูปคุณให้ใครดูอะไรประมาณนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ โอเคไปต่อนะกับเพื่อนๆที่เลือกการ์ดใบนี้นะคะ กองที่3เนาะเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับภาพบนโซเชียลมีเดียของคุณ เขาชอบค่ะเขารู้สึกชอบนะไม่ว่าคุณจะโพสต์รูปอะไรนะคะที่เป็นเกี่ยวกับตัวคุณนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่เคยคอมเมนต์หรือไม่เคยแสดงออกบนพื้นที่สาธารณะถ้าบอกอาจจะบอกคุณเป็นการส่วนตัวว่าเฮ้ยชอบนะรูปเนี้ยลงรูปนี้น่ารักดีถ่ายอีกสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยเขาชอบนะคะถ้าจะบอกเขาคงแบบทักไปบอกในข้อความส่วนตัวเห็นสตอรี่แล้วเฮ้ยทักไปบอกในข้อความส่วนตัวว่าชอบนะรูปนี้น่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าคงไม่โพสต์หรือว่าคอมเมนต์อะไรที่เป็นสาธารณะนะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะกล่องสุดท้ายดูซิว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับภาพของคุณบนโซเชียลมีเดียรูปของคุณนะคะ คนคนนี้นี่เป็นสายกดไลค์เลยนะคะไม่ว่าคุณจะโพสต์รูปอะไรเขาจะกดไลค์กดมี reaction ตลอดนั่นเองแล้วก็ถ้ารูปไหนที่เขาชอบมากๆเนี่ยเขาจะส่งแชทบอกคุณเลยนะว่าเฮ้ยรูปเนี้ยเขาชอบ แล้วเวลาคุณโพสต์สตอรี่หรืออะไรเนี่ยเขาจะกดไลค์แล้วเขาจะเข้าไปตอบทันทีว่าไปกับใครอ้าวกินกาแฟอีกแล้วเหรอหรืออะไรเงี้ยเป็นคนที่ชอบ reply แล้วก็ติดตามชีวิตคุณมากๆเพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะโพสต์รูปอะไรลงอะไรเขาก็สนใจหมดนะคะคนนี้นะ โอเคขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะไปแล้วบ๊ายบาย